อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 45 เด็กแว้น เวลา 21:30 น.เราทุกคนเดินจ้ำอ้าวตรงกลับไปยังรถชัตเทิลบัสของรีสอร์ทที่รออยู่ทันที โดยที่ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อกี้ เมื่อรถใกล้ถึงรีสอร์ทมากยิ่งขึ้น แสงไฟก็เพิ่มมากขึ้น บ้านเรือนของผู้คนก็มากขึ้น ทำให้พวกเราที่นั่งอยู่ในรถรู้สึกผ่อนคลายความกลัวไปได้มาก กลัวกันแทบตาย สุดท้ายแค่แมวตัวเดียว ป๋องพูด ใช่ครับ ที่พวกเราได้ยินเสียง ที่พวกเราวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนเมื่อสักครู่นั้น คือเจ้าแมวดำแม่ลูกอ่อนที่ส่งเสียงขู่เพราะกลัวว่าเราจะเข้าไปทำอะไรกับลูกของมัน น่าเสียดายจัง ไม่เห็นมีอะไรเลย ธัญญาบ่นออกมา โดยไม่ได้ดูอาการของแฟนตัวเองที่นั่งหมดสภาพอยู่ข้างๆเลย คราวหลังพี่ไม่เอาด้วยแล้วนะธัญญา ริบบิ้นพูด พี่ก็ด้วย บูมพูดเสริม หัวใจจะวายเอา ออกมาได้แบบปลอดภัยก็ดีแล้ว เป้พูดด้วยความโล่งใจ ทิ้งกันได้นะพวกมึง ผมพูดออกมาด้วยอารมณ์เคืองนิดๆ ทิ้งเถิงอะไรกันวะ ก็เข้าไปช่วยเราไง ป๋องพูดกับผม ผมไม่ได้ตอบอะไรเพิ่ม เพราะตอนนี้กังวลอยู่ว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบอะไรกับน้องหมอกหรือเปล่า เพราะตั้งแต่เรากลับมาขึ้นรถแล้ว เธอก็ยังไม่พูดอะไรออกมาเลย กูไม่ได้ทิ้งนะ หนึ่งพูด ตัวต้นเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ลุกขึ้นมานั่งในท่าปกติแต่ยังมีอาการหวาดหวั่นอยู่ ตอนนั้นมือหนึ่งกูจับธัญญา อีกมือหนึ่งกูก็จับมึงไว้ กูมั่นใจนะว่ากูลากมึงออกมาแล้ว แต่พอออกมาอยู่ข้างนอก กูไม่เห็นมึงกับน้องหมอก พวกเราก็เปิดประตูเข้าไปอีกที กูอยู่กับน้องหมอกสองคนเนี่ย คว้าแขนอะไรของมึง ผมตอบหนึ่ง กูพูดจริงๆนะ หนึ่งถลึงตามองผมกับน้องหมอก จากที่ผมรู้จักกับเจ้าหนึ่งมา ผมมั่นใจว่านี่ไม่ใช่คำโกหกอย่างแน่นอน แล้วที่พี่หนึ่งลากออกมาคือใครอ่ะ สิ้นสุดเสียงคำถามของธัญญา ทุกคนมองหน้ากันให้ควัก แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย เวลา 8 โมงเช้า เราตื่นขึ้นมาอย่างสดใสกันในเช้าวันใหม่ ทุกคนเลือกที่จะทิ้งเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นให้เป็นเรื่องปริศนา แบบที่เราไม่จำเป็นต้องไปแก้และหาคำตอบ และหากไม่จำเป็นเราก็คงไม่พูดถึงมันอีก <sighs> ผมหาวอดและเดินเข้าไปนั่งบนโซฟาบริเวณโถงของวิลล่าหลังนี้ ซึ่งเป็นส่วนของห้องรับแขก โดยที่มีหนึ่งและเป้นั่งรออยู่ก่อนแล้ว คนอื่นล่ะ ผมถาม สาวๆยังแต่งตัวกันอยู่ เป้ตอบ บูมกับป๋องกำลังไปเอารถ รถอะไรวะ รถที่เราจะใช้ขับเที่ยวกันวันนี้ไง หนึ่งตอบบ้าง ก็เช่ารถชัตเทิลบัสคันเดิมของโรงแรมก็ได้ ผมพูดต่อ แบบนั้นมันจะไปมันอะไรกันวะ หนึ่งพูดอย่างคึกคัก พร้อมแล้วจ้า ริบบิ้นเดินนำทีมสามสาวลงมาจากบันไดของบ้าน ตอนนี้สายตาของผมจับต้องไปที่น้องหมอกคนเดียวเท่านั้น เพราะเธอมาพร้อมกับชุดขาวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือชุดมีการโชว์สัดส่วนของเธอมากขึ้น ว้าว ผมเผลออุทานออกมาแบบไม่รู้ตัว อ้าว แล้วอีบูมไปไหนเลยเนี่ย ริบบิ้นที่กะแต่งสวยมาให้แฟนดูกำลังถามหนึ่งที่กำลังชื่นชมความงามของแฟนตัวเองอยู่เช่นเดียวกัน สองคนนั้นไปเอารถน่ะ เป้เป็นคนตอบคำถามนี้ รถอะไรอ่ะ ริบบิ้นถามต่อ เดี๋ยวก็รู้น่าหนึ่งหันไปตอบริบบิ้นแบบปัดๆ ก่อนจะกลับไปคอเคลียร์กับธัญญาต่อกระพริบตาบ้างก็ได้ เป้ที่นั่งข้างๆผมหันมาพูดแซว ที่ผมตอนนี้ยังคงนั่งมองน้องหมอกแบบตาไม่กระพริบเลย มันดูตลกใช่ไหมคะเนี่ย น้องหมอกพูดขึ้น เป้มองน้องหมอกหัวจรดเท้า มองเยอะไปแล้วมึง ผมรีบไปยืนขวางหน้าเป้ <laughs> เป้หัวเราะใส่ผม สวยมากครับ ผมรีบหันกลับไปตอบน้องหมอก ตอบเอาใจอีกแล้ว น้องหมอกพูด จริงๆนะครับ น้องหมอกยิ้มให้กับคำตอบของผม หลังจากที่บูมและป๋องกลับมาแล้ว พวกเราทุกคนก็มานั่งทานอาหารเช้าด้วยกันที่ห้องอาหารของโรงแรม เพื่อเตรียมตัวออกไปเที่ยวรอบๆเกาะกันในวันนี้ ไหนอะรถที่มึงว่า ผมถาม บูมและป๋องเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี มี 3 ล้อพ่วงข้างและติดหลังคากันแดดเอาไว้ 2 คันนี้เหรอ ผมถามย้ำ เออ หนึ่งตอบ อยากขับรถเอง แล้วก็มีตัวเลือกแค่ 3 ล้อพ่วงข้างกับจักรยาน มึงจะเลือกอะไรล่ะ เฮ้ย ก็ตามนั้นแหละ ผมตอบแบบไม่มีทางเลือก ยานพาหนะที่หนึ่งเป็นคนจองและเตรียมเอาไว้ ทำเอาผมเซอร์ไพรส์พอสมควร แต่คนที่เซอร์ไพรส์หนักกว่าผมก็คือทั้งสามสาว เพราะแต่ละคนถึงกับหน้าเหวอกันไปเลยเมื่อได้เห็นสภาพรถ ทำไมเลือกรถไม่ดูชุดที่พวกหนูแต่งกันเลย ธัญญาเริ่มบ่น ฉันจะบ้าตายกับเจ้าพวกนี้จริงๆ ริบบิ้นมองบน ไปกันเถอะค่ะ น้องหมอกพูดไปก็ขำไป ตอนนี้พวกเราได้กลายเป็นเด็กแว้นเต็มตัว แถมยังเป็นเด็กแว้นในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ป๋องเป็นคนขับรถพ่วงข้างคันแรก โดยมีผู้โดยสาร3คนนั่นก็คือ เป้ หนึ่ง และน้องธัญญา ส่วนคันที่2นั้นมีบูมเป็นคนขับ และมีผู้โดยสารที่เหลือก็คือริบบิ้นที่นั่งซ้อนท้าย และมีผมกับน้องหมอกนั่งอยู่ด้วย พูดตามตรงว่ามาถึงตรงนี้แล้ว ผมรู้สึกว่าโชคดีชะมัดเลยที่เจ้าหนึ่งมันเลือกรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้ไว้ให้พวกเรา เพราะการได้กินลมชมวิวไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศอันแสนสงบของเกาะแห่งนี้ มันช่างเพลิดเพลินใจมากจริงๆ ที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันใหญ่ ไม่มีตู้ ATM ให้คุณกดเงิน ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างที่ผู้คนในเมืองปัจจุบันนี้คุ้นชินกันตามปกติ แต่การได้มาใช้เวลาที่นี่มันไม่ได้ลำบากมากอย่างที่คิด และยังเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับคนรอบข้างมากขึ้น โดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งยั่วยุภายนอกใดๆเลย บรรยากาศดีชะมัด ผมพูดหลังจากที่เราเดินทางมาถึงหน้าชายหาดเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นี่มีบ้านของชาวประมงติดอยู่ริมทะเล แต่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมเลย แต่กูว่าน่าเบื่อว่ะ ป๋องพูดขึ้น นานๆทีอยู่กับธรรมชาติบ้างเหอะ เป้พูดกับป๋อง ขับรถขึ้นจุดชมวิวกันไหม หนึ่งเสนอแผนการอีกครั้ง เฮ้ยเฮ้ย บูมขัดขึ้น เจ้าของรถที่เราเช่ามา บอกว่ารถไม่มีแรงพอขึ้นเขานะเว้ย กูว่าน่าจะมันดีนะ ลองดูก่อนจะเสียหายอะไร ป๋องพูด แต่มันจะอันตรายนะ เป้ไม่เห็นด้วย ลองไปดูก่อนก็ได้ ผมพูดขึ้น ถ้าเห็นว่าไม่ไหวเราก็กลับ ทุกคนเห็นด้วยกับความคิดนี้ แต่สำหรับสาวๆทั้ง3คนแล้ว พวกเธอก็คงไม่อยากจะขัดใจพวกเราแหละ และในที่สุดก็เป็นอย่างที่เจ้าของร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ว่าเอาไว้จริงๆ นั่นคือรถไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวได้ กูบอกมึงแล้ว บูมพูดด้วยเสียงเหมือนเยาะเย้ย <laughs> ป๋องและหนึ่งดูจะหงุดหงิดเป็นพิเศษ เอาน่า พวกมึงไม่ต้องกัดกัน อย่างน้อยก็ได้ลองแล้ว ผมพูด วันนี้เราก็ไปมาทั่วเกาะแล้ว กลับไปหาอะไรทำที่โรงแรมต่อก็ได้ เป้พูดเสริม เราอยากเล่น paddle board ริบบิ้นเสนอบ้าง หนูก็อยากเล่น อยากใส่ชุดว่ายน้ำใหม่แล้วด้วย ธัญญาเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยทันที แล้วเราล่ะครับ อยากจะทำอะไร ผมถามน้องหมอกดูบ้าง เพราะกลัวเธอจะอึดอัดใจเหมือนกัน กับการที่ต้องทำตามแผนการท่องเที่ยวของพวกเรา ซึ่งดีบ้างห่วยบ้าง น้องหมอกทำสีหน้าครุ่นคิด หมอกอยากเล่นวอลเลย์บอลค่ะ เวลา 15:05 น. Hi ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายพวกเราในตอนที่กำลังจะเดินทางกลับไปยังรีสอร์ท ซึ่งหากจะให้คาดเดาจากอายุอานามของเขาแล้ว ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรานี่แหละ หรือหากแก่กว่าก็คงไม่มากนัก หลังจากที่คุยกันแล้วก็ทราบว่าเขากำลังหาทางกลับไปยังรีสอร์ทที่เขาพัก ซึ่งก็บังเอิญว่าเขาพักอยู่รีสอร์ทเดียวกับพวกเราซะงั้น ดังนั้นเราจึงให้เขาเดินทางไปกับเราด้วย My name is Rodrigo เขาเริ่มแนะนำตัว ปกติแล้วผมไม่ใช่คนที่คิดร้ายอะไรกับใครสักเท่าไหร่ แต่บอกตามตรงว่าผมไม่ชอบหน้าหมอนี่เอาซะเลย นั่นเพราะผมดูออกว่าตอนนี้หนุ่มชาวสเปนิชคนนี้กำลังให้ความสนใจกับน้องหมอกเป็นพิเศษ ซึ่งดูได้จากการที่เขาชวนเธอคุยไม่หยุดปากสักที เตงเตงมีคนหัวร้อนด้วย ริบบินสะกิดบูมที่กำลังขับรถ ฮ่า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 บูมหัวเราะร่วนทำเอาพ่อหนุ่มโรดิโก้หันมาทำหน้าสงสัย คนมันหึงแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เงี้ย มึงหุบปากไปเลย ผมตอบแบบหงุดหงิด ยิ่งได้ยินแบบนี้ บูมก็ยิ่งแซวผมหนักข้อขึ้นไปอีก และนั่นทำให้น้องหมอกหันมาแอบยิ้มอยู่ด้วย หล่อดีนะครับ ผมพยายามพูดเหน็บแนมน้องหมอก หลังจากที่เราเดินทางกลับมาถึงรีสอร์ท และพ่อหนุ่มคนนั้นก็ขอตัวกลับไปเรียบร้อยแล้ว หมายถึงใครคะ ก็หนุ่มสเปนคนนั้นไง อ๋อ ค่ะ คำตอบของน้องหมอกยิ่งทำให้ผมปรี๊ดแตก และเข้าสู่โหมดประชดประชันเต็มตัว คงชอบสินะครับ เห็นคุยกันนานเลย พี่ดุ๊กนอยอะไรเนี่ย น้องหมอกทำหน้าแบบไม่เข้าใจ ไม่ได้เป็นอะไรนี่ครับ พี่ก็แค่ถาม งั้นก็ดีค่ะ หลังจากที่พูดจบ น้องหมอกก็เดินตามกลุ่มสาวๆไปทันที ปล่อยให้ผมยืนเคว้งคว้างทำตัวงี่เง่าอยู่คนเดียว หึงก็บอกไปเลยว่าหึง เปเดินเข้ามาบอกผม และแน่นอนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น อยู่ในสายตาของเพื่อนๆของผมทุกคน ยิ่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากบูม ที่เม้ามอยผมให้ทุกคนฟังแล้ว ก็ยิ่งเป็นความบันเทิงของเจ้าพวกนี้เข้าไปใหญ่ จะให้บอกว่าหึงเหรอ ในฐานะอะไรวะ ผมพูด แฟนก็ไม่ใช่ ก็ขอเป็นแฟนซะสิ มัวรออะไรอยู่ หนึ่งพูดเข้าประเด็น พูดเรื่องนี้ทีไร กูแม่งคิดถึงไอ้โจ้ทุกที ป๋องรำพึงรำพันขึ้นมา แล้วมึงจะพูดถึงมันทำไม บูมพูดกับป๋อง ก็แค่สงสารไอ้ดุ๊กว่ะ มึงจะมาสงสารกูทำไม ผมถามป๋อง ก็น้องเขาไม่มีแฟน มึงคงนึกว่าจะได้ใสๆ แต่ดันทะลึ่งมาเจอหนุ่มหล่อ หน้าคม ผมยาวเป็นราฟาเอลนาดาวแบบนี้ ลุกลี้ลุกลนออกอาการชัดเลยเพื่อนกู สิ่งที่เจ้าป๋องมันร่ายมาเป็นคำพูดที่แทงใจดำผมเข้าเต็มๆ ก็จริงของไอ้ป๋องมันนะ หนึ่งพูด ระวังจะโดนกระทิงหนุ่มฆ่าไปแดกนะเว้ย จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ